ในค่ำคืนนี้ที่โลกก็ยังหมุนไป แต่ใจของฉันมันหยุดที่เธอ แสงสีผู้คนดนตรียิ่งทำให้เพ้อสบตากับเธอพูดคุยยิ่งดูซึ้งใจ หยุดค่ำคืนนี้ที่เธอผู้เดียวไม่ลือสายตาให้มองให้ลาเลี้ยวใคร เธอ ทำให้ค่ำคืนมันมีความหมายน่าเสียดายเสียดายแค่เพียงอย่างเดียว ติดที่เราเจอกันเมื่อสายทุกอย่างมันหายลงไปกับตา เมื่อเห็นมีใครเข้ามาโอบกอดทักทายเธอได้มาเจอกับคนในฝัน เมื่อวันที่มีใครข้างเธอเป็นแค่ฝันละเมอของคนคนหนึ่ง
สวัสดีครับ ผม Apfura ครับ วันนี้มากับซิงเกิลใหม่ฝันละเมอครับ ซิงเกิลนี้นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะแต่ว่าเป็นซิงเกิลที่เราทำมันมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกสมัยที่ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์พี่ก๊อฟธนพงษ์พันธ์บุรณคุปซึ่งเป็นพ่อของหนูทอยซึ่งเป็นเพลงแรกที่ผมได้ทำงานร่วมกับพี่เขานะครับผมแล้วก็เพลงนี้ก็ยังเป็นซิงเกิลที่ไม่ได้เกิดการแก้ไขเลยครับผมก็คือเป็นซิงเกิลตั้งแต่ 10 ปีแล้วแต่ว่ามันถูกเก็บมาจาก ด้วยระยะเวลาต่างๆนานาครับมันเหตุผลที่มันไม่ได้ถูกปล่อยตั้งแต่ตอนนู้นนะครับก็เลยมันก็เป็นแคตตาล็อกที่อยู่ในความทรงจำผม ซึ่งก็เปิดตลอดเวลาเวลาที่ผมว่างผมก็จะคิดถึงเพลงนี้ มันเหมือนรักแรกครับที่เราตกหลุมรักตั้งแต่วันแรก แต่ก็แค่ยังไม่ได้เอามันออกมาเหมือนเราปลูกต้นไม้คล้ายๆกันตอนนี้ผลผลิตมันสุกงอม ผมว่ามันเหมาะสมที่จะเอาออกมาครับ แล้วก็ถ้าได้ลองฟังดูเพลงนี้ดนตรีเอ่ยภาคดนตรีหรือเนื้อร้องทำนองเนี่ยครับมันไม่ได้ตกยุคเลย เพราะว่าคนยังแอบตกหลุมรัก ยังมี แอบชอบใครอยู่ครับแม้ว่ามันจะไม่ได้ไม่สมหวัง แต่ว่าเพลงนี้ครับด้วย mood และโทนเนี่ยมันทำให้เรา อกหักแต่เรายังยิ้มได้ ทุกคนก็ถามเพลงใคร เอ้ยเพราะจัง ก็เลยถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดี เพราะว่าหลาย ๆ เพลงเนี่ยคนไม่เคยฟัง แต่ว่าพอฟังแล้วเขามี ตอบกลับมาว่าเพลงดีก็เลย มันโอเคละเพลงนี้ถือว่าถ้า10 ปีแล้วผมก็ร้องยาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กเด็กกว่านี้ แต่ว่า ผมว่าความรู้สึกทุกอย่างมันดิบๆดีครับ มันเป็น mood tone ตอนนั้นที่เราฟังแล้วเราก็สื่อสารออกไปครับ MV นี้ผมโชคดีคือผมได้น้องนุวงชีสเก่านะครับ ก็น้องนี้มาทำเรื่องของ production ทำถ่ายภาพ sing a song จินตนาการของผมเพลงนี้ทุกๆ ครั้งผมคิดถึงบรรยากาศของคนทำงานกลางคืน แสงสีแสงสีเสียงบนถนน นุก็เลยพี่งั้นสยามเนี่ยมันคือจุดที่แบบผมว่านะแสงสีผู้คนพลุกพล่านแน่ แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งคนเหงาเหงาๆที่เดินอยู่ในแบบหมู่มวลคนมากมายใช่ครับมันก็ซึ่งมันก็ตรงคอนเซปต์ดีแล้วก็เดินไป นาฬิกาประมาณ 20,000 กว่าก้าวแฮ่ ฝากนะครับช่องหลักของผมคือ Apfura มนุษย์ยุคเทปนะครับใน TikTok นะครับแล้วก็จะมี Apfura ใน YouTube ครับแล้วเดี๋ยวตามช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆ ของเป็น Apfura เนี่ยก็เดี๋ยวกำลังจะปล่อยออกมาแล้วครับผมยังไงอยากจะให้ช่วยมาฟังนะครับมาช่วยมาแชร์ทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับผมแล้วก็มาฝากใช้แผ่นเสียงกันด้วย เพลงนี้สำหรับคนที่ตกหลุมรักแอบชอบใครอยู่เนี่ยผมว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆครับผมนะฮะติดที่เราเจอกันเมื่อสาย แต่ก็ไม่สายที่เราจะรักกันนะครับ นี่